มันก็อึดที่ทำความสะอาดเนาะปลาทู จักอีแม่สิเย็บงาน พาดมาแต่งเนื้อแต่งตัวอะหยังเวลานี้ โตเฮ็ดให้บ่อึดบ่อยาก โอ้ย มันจะใกล้ชิดกันมากไปไหมลูก ฟังซะที่ไหนอะเนี่ย แล้วหนูมาแต่งตัวอะไรอยู่ตรงนี้คะ แม่จะทำงานค่ะ หนูอึดที่แต่งตัวแล้วเหรอคะ บนเตียงนอนนั้นก็ได้ ที่นอนหนูแม่ก็ทำให้ โห แล้วหนาวจะตาย อาบน้ำ ล่อซะขนเปียกไปหมดเลย โอ้ เอาเข้าไป เอา เออ เราจะได้ทำไหมงานเนี่ย โป๊ด เอาจนขนเปียกเลย นี่คือตั้งใจอาบน้ำเลยนะนี่ ไปอาบที่อื่นก็ได้มั้งลูก นู่น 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 ในตะแคร่ก็ได้มั้ง นู่นไป แม่จะเย็บผ้าไปลูกไป เนี่ย กองเต็มขาอยู่เลยเนี่ยไป แม่จะเย็บไปลูกไป ปลาทู คือ โอ้ย มันก็อึดแล้วบ่ อึดหม่องปานนั่นแล้วบ่ ฮะ อึดคัก อึดแน่ ป้า อ้าว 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 เอาเข้าไป สิไปยากหยังคะพี่น้องป้องปาย มันก็บ่ได้เฮ็ดตั๋ว มันยึดครองปานนี้ เมื่อกี้นี่มันมาแมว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 มาจ่มใส่เฮาว่าเฮาบ่ทำงานทำการ บัดนี้มันมาอาบน้ำแต่งตัวอยู่นี่เลยบัดนี้ โอ้ พอยัง แล้วยัง ยังบ่พอ โห สิเย็บนี่นะ สิเย็บนี่ สิเย็บนี่ สิตาตาดนี่ โอ้ บ่ฟัง บ่ฟัง บ่มีการฟัง เอาให้มันแล้วซะไป เอา บ่แล้วง่ายดอก ผมมักหม่องนี้ครับ บ่แล้วง่ายดอก โอ้ อันแล้วจะได้เฮ็ดงานอยู่บ่แม่นี่ เรื่องของอีแม่ครับ ผมเลิกงานแล้วครับ ผมอาบน้ำแต่งตัวนี่ผมเลิกงานแล้วครับ ผมสิไปหาสาวครับ สาวสิได้อีก มื้อนี้เขามีหมอลำครับ ปฐมบันเทิงศิลป์ครับ สอดแจ้งมับ อย่าบอกนะว่าสิไปเบิ่งอันปฐมบันเทิงศิลป์นี่ แน่นอนครับ ผมนัดไอ้แพรไว้แล้ว โอ้ แต่งตัวสิไปเบิ่งปฐมบันเทิงศิลป์พี่น้อง อ้าว ซั่น นัดสาวไว้บ่นี่เหรอ แม่นครับ ผมนัดสาวไว้ โอ้ย ตายแล้วลูกชายข้อย โอ้ แล้วมึงถามแม่หรือยังจ๊ะ ว่าแม่ให้ไปไหมคะ บ่สน นี่แม่เปิดประตูผมก็ไปด้วยแล้ว ว้าย โอ้ย พอเถาะ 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 อีแม่สิเฮ็ดเวียก อย่ามายุ่งนะ ขนผมตกนั่นนี่ แม่ อีแม่นี่ โอ้ย ขนผมตกหมดเลยนี่ บ่นี่ บ่เรียบร้อยเลย เห็นบ่ เบิ่งสายตานี่ โอ้ย โอ้ คนอุตส่าห์แต่งโตนี่ มันยุ่งนะ มันยุ่ง มันจะบ่งามนี่ มันยุ่ง เฮ้ย นอน อย่ามายุ่ง แม่นี่ เฮ้ย บอกว่าอย่ามายุ่ง <laughs> กิ้วเบิ่งสายตา อีแม่บอกว่าอย่ามายุ่ง มันยุ่งนะ มันยุ่ง <laughs> ไปแม่ <laughs> เขาสิเย็บงาน ไปแม่ บ่สน